ต่อไปคุณอุบลศักดิ์บัวหลวงงามนะ กรรมาธิการประสงค์จะชี้แจงช่วงไหนคุณนายแจ้งให้ทราบนะครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ กับผมในบนศักดิ์บัวระงามสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรี ต้องกราบขอบคุณท่านประธานครับ ประเด็นของผมนั้นที่อยากจะกราบเรียนว่า กัญชงกัญชา โดยเฉพาะอย่างยิ่งนั้นในการปลดล็อกจริงหรือไม่ นะครับต้องกราบเรียนด้วยความเคารพว่าวันนี้เนี่ย ไม่ว่าใบว่าต้น หรือส่วนประกอบอื่นๆนั้นเนี่ย ให้เกษตรกร ปลูกได้ แต่ดอก ต่างๆนั้นไม่สามารถจำหน่ายได้ จะจำหน่ายได้เฉพาะ ใบเท่านั้น ต้นราก ก็ยังกลับเรียนถามว่า เมื่อมีนโยบายที่จะให้พี่น้องประชาชน ทุกครอบครัวปลูก คนละ6ต้น จะปลูกได้หรือไม่ ในขณะเดียวกันนั้นต้องกราบเรียนว่า ในการอนุญาตนั้น ให้ประชาชน นะครอบครอง และใช้ได้โดยวิธีการตั้งเป็นกลุ่ม เป็นหน่วยงานของรัฐ หรือแพทย์ที่รับรอง หรือผู้ที่ครองกัญชา นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องกราบเรียนด้วยความเคารพว่า ในการควบคุมตั้งแต่เริ่มต้นนั้นเนี่ย เหมือนเปิดช่อง ให้กับบริษัทยักษ์ใหญ่ได้ปลูก และได้จำหน่ายพืชพันธุ์ได้ ในการเพาะปลูก เพราะฉะนั้นผมเห็นด้วยว่าวันนี้เนี่ย กัญชาก็ดี กัญชงก็ดี นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อสมัยโบราณนั้นเนี่ย ประชาชน แกงป่าก็จะใส่กัญชาเพราะอร่อย แต่ผมก็ห่วงว่าถ้าหากว่าทุกบ้านปลูกกัญชาได้แล้วนั้นเนี่ย ถามว่า จะไปขายให้ใครขายไม่ได้ เมื่อขายไม่ได้ท่านประธานที่เคารพครับ ในที่สุด นะครับก็ต้องสูบกันเอง เมื่อสูบกันเองครับ ท่านเมื่ออนุญาตแล้วท่านต้องสร้างโรงพยาบาลเพิ่มเติมสร้างหมอเพิ่มเติมสร้างพยาบาลเริ่มเติมเพราะว่าการสูบกัญชา จำนวนมากๆนั้นถ้าเกิน5ปีแน่นอนครับก็กลายจะเป็นเหมือนยาเสพติด ยาเสพติดในการเสพแล้วเนี่ยต้องกราบเรียนว่ามันก็มึน มึนก็ฝันกลางอากาศถ้าขับรถออกไปถนนเนี่ยผมก็กลัวว่าจะชนกัน นะก็จะเกิดอุบัติเหตุมากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามครับว่าถ้าหากว่า ทางส่วนราชการเนี่ยสามารถควบคุม นะการปลูก และการอนุญาต นั้นเนี่ยผมต้องกราบเรียนว่า จะทำได้หรือไม่ และโดยเฉพาะยิ่งถ้าเกษตรกร ถือว่าเป็น พืชเศรษฐกิจได้ก็เช่นได้เหมือนกันแต่เมื่อปลูกแล้วเนี่ยต้องขออนุญาต ถามว่าถ้าคนทั้งประเทศปลูกทุกบ้าน จะไปขออนุญาตได้ที่ไหน โดยเฉพาะยิ่งเนี่ยกฎหมายฉบับนี้นั้นเนี่ยเปิดช่องให้กับหน่วยงานของรัฐหรือมหาวิทยาลัยเอกชนก็ดีหรือสหกรณ์หรือวิสาหกิจ เท่านั้น หรือบุคคลที่ มีโรคแล้ว ก็สามารถที่จะปลูก บริโภคได้ ดังนั้นผมกลับเรียนด้วยความเคารพว่าอยากเห็น นะครับการออกกฎหมายใดก็ตาม ถ้าให้เป็นคุณกับพี่น้องประชาชนแต่ต้องสะเด็ดน้ำครับท่านประธานครับ เพราะดูแล้วนะครับผมเห็นว่า ในการที่ตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษนั้นฉบับที่7พ.ศ. 2262 นั้นเนี่ย ในปัจจุบันเนี่ยอนุญาตให้เฉพาะ หน่วยงานของรัฐหรือหมอ แพทย์ทันตแพทย์ หรือ ผู้ที่ ศึกษาวิจัย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นะผมกราบเรียนด้วยความเคารพว่าหน่วยงานที่สามารถจะเข้าไปดำเนินการได้คือหน่วยงานที่รัฐมีหน้าที่เกี่ยวกับทางการแพทย์และศึกษาวิจัยข้อที่2คือวิชาชีพแพทย์ทันตแพทย์หรือแพทย์แผนโบราณหรือแผนไทยหรือหมอพื้นบ้าน ประการที่3คืออุดมศึกษาหรือเอกชนประการที่4คือวิสาหกิจชุมชนหรือสหกรณ์เท่านั้น ผมยังไม่เห็นบอกเลยว่าให้พี่น้องประชาชนหรือเกษตรกรที่สนใจ ปลูกได้เลย ดังนั้น ก็ต้องกราบเรียนด้วยความเคารพว่าด้วยความห่วงใย นะครับผมยอมรับว่าวันนี้เนี่ยผมเคยเสนอว่ามอร์ฟีนเนี่ยนะครับ ประเทศตุรกีผลิตมากที่สุดและส่งออกวันนี้ประเทศไทยนะครับไม่ว่า เป็น มะเร็งหรือจะฉีดปวด โรคทุกโรคก็ต้องใช้มอร์ฟีนฉีด งั้น คนป่วยก็จะปวดเจ็บทนไม่ไหว ผมยังเคยเสนอแนะว่าวันนี้ประเทศไทยเนี่ยมันควรจะผลิต พืช ที่ ธรรมชาติหรือ สามารถรักษาได้ เหมือนกับหลายประเทศโดยเฉพาะยิ่งอย่างประเทศจีนนั้นเนี่ยท่านประธานที่เคารพครับ เขามีสมุนไพรทุกอย่างรักษามา จนถึงปัจจุบันนี้ แต่ประเทศไทยใช้ แผน ทางวิทยาศาสตร์ ต้องกราบเรียนด้วยความเคารพว่าผมอยากเห็นการอนุมัติ เหตุผลเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องเกษตรกรได้ก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง นะครับและถามว่าวันนี้เนี่ย พี่น้องที่เกษตรกรที่ปลูกบ้านละต้นสองต้นถูกจับนะครับ นะยังถูกจับอยู่กับเจ้าที่ของรัฐ วันนี้ท่านสามารถสั่งได้หรือไม่ว่า ไม่สามารถจะดำเนินคดีเขาได้ เพราะฉะนั้นก็สรุปง่ายๆว่า ทั้งหมดนี้ สรุป ผลิตเพื่อ ผลประโยชน์ทางธุรกิจ ให้กับบุคคลที่มีธุรกิจสามารถผลิตพันธุ์และส่งเมล็ดพันธุ์ให้พี่น้องเกษตรกรได้ แต่เกษตรกรไม่สามารถที่จะขยาย เมล็ดเพื่อไปปลูกกันเองโดนจับแน่ นะครับท่านประธานที่เคารพครับผมต้องกราบเรียนด้วยความเคารพไม่เสียเวลามากครับเพราะว่าคิดว่าฝากเป็นการบ้านให้คณะกรรมาธิการได้ไปพิจารณาว่าวันนี้ พี่น้องประชาชนเกษตรกรทั้งประเทศสามารถปลูกแล้วตำรวจไม่จับได้ไหม หรือไม่เจ้าที่ของรัฐไปจับได้ไหม และปลูกแล้วยอดดอกตรงนั้นเนี่ยสามารถไปผลิตและขายได้หรือไม่ นะครับหรือใช้ได้เฉพาะส่วนตนเท่านั้นกราบขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ครับขอบคุณครับ